กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีเด้อพี่น้อง FC ทุกท่าน
เออ
อ้าวเดี๋ยวเรามาโผล่เลย
เออ
กำลังสิไปงานพี่น้องจ้าพระธาตุโพน
ไปใช่ดอกสี่คน
ไป
โหลดหัวหน้าแล้วก็เจ๊ทราย แล้วเฮาก็นั่งนำสาวซุยบ่าวใจค่ะ
เออในนิดนึง
ฮะ
เนี่ยในนิดนึงเหรอ
ทำยังไง
ไป คันน่ะก็เต็มเนาะของคนหลายเด้
ยังแต่ฉันแต่ว่าบ่ได้ขึ้นน้ำบ้านน้ำเมือง
เฮ้ยคนหลายเต็มฉันก็เลยมานั่งน้ำเธอ
เออ
สบายดีพี่น้อง
ว้าแม่ยุกิทำไมมันเลิศจังวะ
เนี่ย
อยากไรเด้อออโต้มันยังทำงาน
เธอทำไมเธอสวยจัง
ฉันสวยเหรอ
ใช่ โอ้ยแต่นกขับ
อีนี่แก้วลิงนี่สำลี
อ่ะเขาจะเอาไปทางไหนแหละ
พูดทั้งที
โอ้ยยังไปตั้งเลย เพราะว่าคนนั่นรถยังติดอยู่บ้านนะค่ำอยู่เดียวนี่
ปาด
ว่า
รถติดแห้งพี่น้องเพราะว่า
จะได้ย่างเด้อ เชื่อว่าจะได้ย่าง
ยังก็ คนหลายงานพระธาตุโพนเนาะมือสุดท้าย
มือสุดท้ายคนร้ายอยู่แล้ว
นี่ไง
ฉันหอดจิตายฉันได้ใส่ขายาวสันนะ
ฉันน่ะบอกกล้าใส่ข้าวสารฉัน
โอ้ขาฉันบ่ไล่นี่ฉันสปีดขาสั่น
หนาว เส้นเลือดขอฉันลาย
ปิดสิฉันไล่เลยนี่ฉันบ่ไล่โอ้ย ขายาวบ่ได้กิน
ไปพบไปพอกันอยู่งานพี่น้องว่าคนสิหลายขนาดใด
มันคิด
ได้เลย
<laughs>
3 หาอะไรอยู่น่ะ
เฮ้ย
3,000นะจ๊ะ
จะไปเกี่ยวข้าวหรือว่าจะไปทำอะไร
จะไปดำนา
<laughs> ทำไม
เออ เห็นได้จ้ะ
ชุดทำไมเหมือนจะไปเกี่ยวข้าวเลย <laughs> ไหนกระเป๋าดูสิ ใส่เกี่ยวได้หรือเปล่า ถ่ายซ้ายก่อน
เปล่าเลย
อันนี้อีเสี่ยวพี่น้องเมื่อนี้มาใส่ขาจำเด้อมาอ่อยเหยื่อ
ไม่ว่าเขาประหยัดก็
คืออยู่
โอ้ยบ่ได้เอาเสือกันยาว
เจี๊ย เจี๊ยมันเป็นเจ๊
เอาข้างๆดิ
อู้
<laughs> เฮ้ย
เฮ็ดกำลังท้องอยู่มาลูกใส
โอ้ย ของไผ่
ของฉัน
วะ พี่น้องได้จอดรถอยู่นอกคนหลายรถเต็มเนาะ เอ้ยเอื้อยห้าใส่เซ็กซี่แล้วมื้อนี้
อุ้ยสบายดีพี่น้อง
อีเสี่ยวอีเสี่ยวทั้งหน้าแม่น้องเทน
รวมกัน
เทน
เปิดที่หอด
ไม่น่าโทษค่ะ
เซ็กซี่มาก
ทำไงได้ขามันขาว
พอเสี่ยวก็เห็นน้ำลายไหล
ถ้าขาเขียวก็ไม่กล้าหรอก
เต็มแล้วเขาจะเอาไป
ว้าคนพี่น้อง ฮอดงานแล้วพี่น้อง ว้ามอเตอร์ไซค์ คนพี่น้องสุดยอดเลย แผนกเสื้อผ้าพี่น้อง คนหลายหลายพี่น้อง เปลี่ยนส่งมะ บุ้ยบาดใจ
นุ่งชมนุ่งชินยังชบเงาโลดนี่ไม่ต้องถอด ไม่ต้องแก้อีก
คนโพดโพ
พระธาตุเจ้าแผ่นดินของเฮา ในวันนี้ อยากได้รถอยากได้ล่างอยากได้เงินอยากได้คำเจ็บไข้ได้หนาว
คนหลายดีพี่น้อง
มาขอลาภขอพรอยู่ในนี่เพิ่นช่วยได้ทุกสิ่งทุกอย่างเศร้าเจ็บเศร้าไข้ได้เงินได้คำก็อยู่บนนี้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาที่พอเพิ่นพยายามนำผล มาที
ญาติพี่น้องเฮาเด้
ขอได้แล้วยังมีได้
หลงกันแน่ๆพี่น้องบ่ฮู้ว่าไผเป็นไผหลายคัก
ว่าไป แม่ใหญ่ห้าละบาอาสาวอาเจียอาเฮียทุกผู้ทุกคนร่วมกันสั่งทำทานสั่งสลาลงทำน้ำกันเนาะ
พี่น้อง
มื้อนี้อันสว่างไสว อย่าง
คนหลายแฮงพี่น้องหากะย่างมาฮอด
มหัศจรรย์พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮา
แม่
เป็นวันขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่น
หลายแขวงหลายเมืองเนาะ แบบหลายแบบ
ได้
หลายเมืองหลายแขวงมารวมตัวกันพี่น้อง
เข้าร่วมกองประชุม ระวัง พระอรหันต์1,200เป็นวันมาฆบูชา
เป็นเสื้อผ้าพี่น้องอ่ะสิ
แม่มึงหมุนไปพอดีแหละผลแม่มึงนะ
เจริญพรเฮีย ขอชื่อได้เด้อเป็นที่เกียรติที่ เชิญตามสบายตามสบาย ผู้ใดที่สามารถกับขอพรเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาอยู่บ่ได้
เสื้อใหม่เนาะ
อยู่บ่ได้จักคน ต้องได้กลับบ้าน เพราะว่าเป็นมื้อเลิกแล้ว แข่งในค่ำคืนมื้อนี้ก็คือเป็นมื้อจากกันไปคนละทาง
มีหมอลำนะพี่น้องอันนี้ วงใหญ่อลังการเนาะ อยู่วงดนตรีพี่น้อง อันนี้คนหลายคัก สองวงติดกัน ทีมงานเห็นหน้าคู่ตา หัวหน้าเข้าไปใน
ให้เรามันแสหารือ ชอบไปทำ
อันนี้เป็นอีกวงหนึ่งพี่น้อง วงของสาวแป้ง อันนั้นมีไซเสียงสวรรค์เนาะ สองวงติดกันเลยพี่น้อง คนหลายหลาย ขายข้าวจี่พี่น้อง ข้าวจี่ทาไข่
ไม่ต้องบอกว่าเธอรักเขา ไม่ต้องบอกว่าเราไม่คู่กัน ไม่ต้องมาพูดจาอย่างนั้น คำว่าฉันดีเกินไป บอกมาเลยสักคำว่าไม่รัก บอกมาเลยจะมีคนใหม่ เธอไม่ต้องเสแสร้งได้ไหม ถ้าหากเธอนั้นจะไป ไม่ต้องมีคำแก้ตัว อย่าไป อย่าไป Everybody cry.